ตอนนี้กำลังจัดสถานที่ โต๊ะหมู่บูชา จะขอทำความเข้าใจกับญาติโยมที่จะมาสรงน้ำพระ ให้มาเริ่มที่จุดแรกเลยที่โต๊ะหมู่ นะโต๊ะหมู่ แล้วพระครูอดุลธรรมานุวัฒน์ก็จะมานั่งเป็นองค์ประธาน ถัดจากโต๊ะหมู่ไป ให้สรงน้ำเป็นรูปตัวโย สรงน้ำพระไปสุดแล้วแล้วก็วกมาสรงน้ำเณร สรงน้ำเณรเป็นรูปตัวโยเลยวกกลับมา สามเณรเราจะจัดให้นั่งสองแถวแถวหน้ากับแถวหลัง ที่โยมนั่งนี่เดี๋ยวก็ต้องลุกขึ้นนะจะให้เณรนั่ง